Lunges ครับ หรือบางคนเขาเรียกว่า leg lunge ก็คือเราจะมาฝึกกันถ่วงน้ำหนักกันนะครับ ก็คือแบบนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถ่วงน้ำหนักก็คือเซตแรกนะครับไอ้ท่าแรกครับแอดมินเขาเปิดก็คือท่าแรงระเบิด Explosive นะครับ ก็เป็นท่าก็ squat jump แล้วก็แล้วแต่แล้วก็คือจะ switching squat jump ก็คือ leg lunge เนี่ยเวอร์ชันกระโดดเนี่ยครับ แต่ทีนี้ก็ท่าแรกสองท่าแรกจะเปิดฝึกท่าแรงระเบิดแล้วแต่คุณจะเอา squat jump ขึ้นก่อนก็ได้ มันอยู่ที่เป้าหมาย จะเอา switching squat jump ขึ้นก่อนก็ได้ครับ ไม่มีถูกไม่ผิดครับ พอท่าที่2ปุ๊บ ก็ผมก็ท่าที่3ปุ๊บทีเนี้ยฝึกท่าธรรมดาเนี้ยผมก็บอกแอดมินหญิงว่าก็คือ maximum จำนวนครั้งของเขานะครับ เมื่อผมนับดูครับก็คือเขาได้เกิน30ครั้ง ในเมื่อได้เกิน30ครั้งครับ มันงานวิจัยนะครับเขาวิจัยมาบอกว่ามันจะไม่ค่อยพัฒนาคือยิ่งฝึกยิ่งไม่พัฒนายิ่งฝึกยิ่งแบบ ฝึกยังไงก็ไม่พัฒนาแถมก็คือทำให้ก็คือด้อยก็คือไม่พัฒนาเลย แทนที่มันจะพัฒแปลกมาแล้วครับ แทนที่ว่าฝึกจำนวนครั้งนานๆเยอะๆจะพัฒนาแต่ผมเมื่อเขาวิจัยมาเลย30ครั้งปุ๊บกลับกลายเป็นว่ายิ่งไม่พัฒนาครับ มันก็แปลกดีนะครับก็วิทยาศาสตร์มันเป็นแบบนั้นครับ ก็เลยให้แอดมินก็คือบอกว่าต้องถ่วงน้ำหนักนะครับถ้าก็คือเซตแรกนะของท่าที่3ถ้าว่ามันเกิน30แอดมินก็ทำได้ก็คือเกิน30ผมก็เลยให้ถ่วงนะครับ ให้ถ่วงให้มันต่ำกว่า30นะครับนี่ครับ ก็เนี่ยคือข้อดีของการมีโค้ชนะครับ มี guideline นะครับ ผมไม่ได้โค้ชหรอกผมก็แค่แนะนำตามเชิงวิทยาศาสตร์ที่ผมก็คือเคยผ่านประสบการณ์มา ผมถามหน่อยถ้าคุณไม่มีวิทยาศาสตร์ครับ คุณจะฝึกยังไงครับ คุณจะเอาเกณฑ์อะไรเป็นตัววัด กินกินไปเถอะ ฝึกฝึกไปเถอะเอาคุณไปฝึก เอาง่ายๆนะคุณไปวิดพื้น วิดพื้นไปวันๆน่ะพรุ่งนี้วันนี้วิดพื้นพรุ่งนี้วิดพื้นแล้วเมื่อไหร่คุณจะผอมล่ะ เมื่อคุณไม่มีเกณฑ์วัดอ่ะ คุณจะต้องมีเกณฑ์วัด คุณจะต้องมีความรู้เชิงวิทยาศาสตร์ไง ผมจะอธิบายยังไงว่าบางทีเอ้ยวันนี้วิดพื้นพรุ่งนี้วิดพื้นเอาทำไมคุณวิดพื้นมา 4-5 ปีแล้วทำไมคุณไม่แทนที่คุณจะ up ตัวเอง ไปในการฝึกท่า dip นะ คุณก็ไม่ up ตัวเองอ่ะ คุณก็เอาแต่วิดพื้นเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะมีกล้ามเนื้อหน้าอกที่สวยงามที่ตัดแบบนักกีฬา มันไม่มีทางครับต่อคุณวิดพื้น มันไม่มีอกคุณจะตัดไม่มีทางตัดแน่นอน ถ้าคุณไม่ฝึก dip ผมบอกเลยนี่ครับ มันเป็นเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ทุกอย่างนะ